มื้อแลงสอง ว้าย <laughs> ตามกระแสครับท่านผู้ชมตามกระแส
อิหยังเกาะมื้อแลงสองบ่
มื้อแลง
สองนี่อิหยังสองนี่อิหยัง หอมแก้มหอมแก้มสอง
จักลูกเหี่ยวบ่ใช่
ลูกเหี่ยวสอง
กินไรลูกเหี่ยวสองเทื่อบ่ใช่ เห็นเขาล่อมึงนะสิบ่ให้ก็ตัวแล้วล่อมึงล่อมึงเออ
มันแม่นบ่ล่ะ
เขาว่ามัน ตรงนี้นี่อยู่สวน เขาว่ามันเป็นบางต้นนะเหรอเขาว่าต้นไร่สมบูรณ์ทรัพย์สมบูรณ์นี่ <laughs> มันสิคึกหรือบ่คึกบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นนี้นะครับอยู่บ้านไร่ทรัพย์สมบูรณ์นะครับมะพร้าวต้นนี้ มื้อเช้ายังถ้าฟังพี่น้อง ถามมันได้สองจะค่อยนำมากินนะ <laughs> ดูต้นมันพูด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 ต้นมันพูดพูดต้นมันพูดเออนั่นละต้นนั่นละ กันเมื่อคืนเช้าถ้าผมได้สองมื้อเช้าถ้าผมได้สอง <laughs> นำมากินเลยครับต้นนี้แท้ๆ <laughs> ต้นนี้แท้ๆซ้ำนี่แหละครับ
สองอิหยังสองสองคือหยังสอง
เออ จัก โอ้ยโอ้ยรักใครกันเว้ยว่าไม่ท่าเว้ย เออ
เอาส่ำนี้แหล้วเนาะ
เออแล้วนี่ละ เอาเดี๋ยวกันนะ
อ้าแหน่อ้าแหน่